สวัสดีครับผมคนตกปลาปราจีนบุรี channel นะครับผมวันนี้ก็ออกมาหาตกปลาช่อนหมาย นาน้ำท่วมนะครับ หมายธรรมชาตินะครับ กับเจ้า หนูยางแคะครับ จากค่ายบอลลัวนะครับผม ตามชมกันครับว่า จะหาแต้มเจอไหมนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว กัดเป็นหนูยางนะครับผม ใส่ปลาเค็มใส่ปลานานะครับ กัดเป็นหนูยางจากค่ายบอลลัวนะครับผม โอเคครับ โดนครับ กัดเป็น หนูยางนะครับเหยื่อจากค่ายน้ำบอลนะครับผม กัดเข้าไปเต็มปากเลยครับโอเคครับ ครับกัดเป็น เจ้าหนูยางนะครับผม นะครับก็ไปเต็มคำเลยครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อหนูยางนะครับผม จากค่ายบอลลัวนะครับผมโอเคครับ นี่ครับ กัดเป็นหนูยางนะครับผม หลุดครับวัดก็หลุดครับปากท่อน้ำไหลนะครับผมสวัสดีครับ